วิธีเอาน้ำออกจากอ่างโดยกาลักน้ำใช่ไหม สูตรของลุงมนคือ เอาสายยาง จุ่มลงไปในโอ่งให้น้ำมันเข้าให้เต็ม เสร็จแล้วลุงมนจะใช้วิธีการ คือถ้าเรายกมาน่ะมันก็จะนั่นใช่ไหมมันจะหนักเนาะมันก็ ลุงมนจะใช้วิธีจุ่ม จุ่มพอน้ำเต็มเสร็จแล้วเห็นไหมมันไหลเลย เดี๋ยวเอาใหม่นะจ๊ะเมื่อกี้สายยางมันหลุด อ่าลุงมนก็จะจุ่มลงไป เสร็จแล้วพอมันเต็มปั๊บ ลุงมนก็จะ
เอา
<laughs> เอาอีกทีหนึ่ง ปิดปาก ปล่อยอ่ามาแล้วจ้ะเห็นนะ นี่โดยที่เราไม่ต้อง เราไม่ต้องยกเทหรือว่าอะไรเลยนะแล้วก็เอาสายยาง ควานข้างในให้ตะไคร่หน้ามันออกนะแบบลุงมนทำนะจ๊ะเนี่ย ลุงมนก็จับสายยางแล้วก็ควานข้างในออกเลย ควานข้างในลงไป นะ ให้ขี้ตะไคร่มันลอยก็ดูดมัน น้ำก็ออกอย่างดีเลยนะดูรูดูรู นะจ๊ะ เอาน้ำออกค่ะปู ปู
ย้ายอ่าง
จะย้ายอ่างอะจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ
ยกยกลง
ตอนนี้เราจะยกไปใส่ ใส่อันนู่นเนาะ ให้หนูยกขามันใช่ไหม